สวัสดีครับนี่ก็อยู่ผมรับช่อง YouTube แล้วจริงแต่น้ำทรัคครับวันนี้ก็มาลุยงานปากบ่อครับมาไล่หนึ่งครับโอ้ขึ้นหน่อยครับ ครับ เพิ่งเปิดหน้าบ่อใหม่นะ ชันเกินไปครับ ลองทางครับเที่ยวแรก ขุดสระนะ นี่ครับ อันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไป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  ปากบ่อปากบ่อวันนี้ บ่อประมาณไร่หนึ่งนะ ตอนนี้ครับ โอ้โห ข้างล่างยังเป็นเปียกๆอยู่นะ เป็นดินทราย เป็นน้ำ ดินแบบนี้ต้องเปียกๆหน่อยนี่ ติดกระบะเลย ขี้เกียจแซะนะครับ ไทยก็กำลัง เปิดทางเพิ่มนะ